เค
ชัดเจนจะได้ชัดเจน
ชัดเจนเป็นคนชัดเจน
อ่า
ใช่
ใช่
มีหนึ่งที่น่าสนใจที่ที่น้อง
ดีแล้ว
Prim บอกว่าเออเวลาเรานึกนึกสิ่งที่ดึงดูดเข้ามามันก็โอเคใช่ไหมแต่ว่าถ้าจิตใจเราขุ่นมัวแล้วเรา
ใช่
มืดทึบเลยเออเราจะหาความสว่างตรงนั้นที่จะไปหาพระเจ้าได้ยังไง
อันเนี้ยส่วนหนึ่งมันอยู่กับว่าพระเจ้าถามพิมนะ
อืม
คือพิมบอกว่า เอ้ยอยากมีเงินจะได้ใช้หนี้ได้ครบแล้วแบบรู้สึกปลอดภัยพระเจ้าก็บอกงั้นก็แก้ที่ความรู้สึกปลอดภัยไม่ใช่หรอไม่ใช่แก้ที่เงิน
อ๋อ
คือก็อยากทำเพลงก็ทำดิทำเพลงแล้วรู้สึกปลอดภัยก็ปลอดภัยแล้วไง
อ๋อ
นึกออกไหมแค่นั้นเลยคือมันอยู่ที่ว่าอันนี้เป็นคำพูดจาก Reiki teacher พิมพ์เหมือนกันนะคะที่เขาสอนเรื่อง spiritual ของพิมพ์อะ
อืม
ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับเรา happy แค่ไหน อ่าบางอย่างบางทีเรายังไม่ happy เราพยายามเข้าไปอยู่ในพลังงานของความผ่อนคลายก่อน ผ่อนคลาย
อืม
แล้วจริงๆพลังงานที่จะดึงดูดเงินมันจะเป็นพลังงานของ peace joy love สันติ ความ ปิติ ความรัก
ค่ะ
ถ้าเราสามารถอยู่ในคลื่นพลังงานสามอย่างนี้ได้ มันก็จะดึงดูดเงินเข้ามาได้มากขึ้น อันนี้คือคำคำตอบจากพระเจ้านะ
อืม
ตรงนี้พิมพ์ยังทดลองอยู่เหมือนกัน พิมพ์ไม่ได้รู้ดีที่สุด แต่ว่าพิมพ์ยังทดลองอยู่ แล้วก็พระเจ้าก็บอกมาอีกว่า ถ้าอยากจะลองเข้าถึงพลังงานสามอย่างนี้ลองผ่อนคลายดูก่อนก็ได้
อืม
ผ่อนคลายดูอย่างเช่น ไปอยู่ไปที่ที่เราชอบไปคาเฟ่ที่เราชอบอ่านหนังสือฟังเพลง
อืม
คือทำตัวเองให้ happy
อืม
แค่นั้นก็ลองลองดูก่อนลองจากตรงง่ายๆแบบนั้นดูก่อน
อ๋อ
ค่ะ
คาเฟ่เชิญได้
peace peace joy
Peace joy love
love
Peace joy love ไปที่ชันไม้ได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะไปคาเฟ่
อ่า
แล้วก็ใครอยากไปบาร์ไปที่เอ่อแลบได้นะคะขอนแก่น
คือถ้าอยากหิวก็มา
อยากฮิวไปที่สเปซของพลอยได้
ได้
หรืออยากมาทำบอร์ดเกมมาที่ Learning
มาทำบอร์ดเกมมาหา